น้องๆ น่าจะเห็นจากต้นคลิปของพี่แป้งชมอยู่แล้วนะคะว่าจะมี Netflix เนี่ยมา collab กับ Roblox นั่นเอง ก็จะมีซีรีส์ภาพยนตร์หรือแอนิเมชันชื่อดังนะคะเข้ามา collab กับใน map นี้ด้วย ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มากๆของปีนี้เช่นกัน และภาพยนตร์หรือซีรีส์การ์ตูนนะคะที่จะมา collab กับ map นี้ด้วยเนี่ยจะมีทั้งหมด หก เรื่องค่ะ และการ์ตูนเรื่องแรกนะคะที่จะมาอยู่ในอีเวนต์นี้ด้วยนั่นก็คือ One Piece นั่นเอง และน้องๆคนไหนนะคะที่เล่น map Blox Fruits เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่า map map นี้เนี่ยเอา inspiration นะคะมาจากเรื่องการ์ตูน One Piece นั่นเอง แต่พี่แป้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า map Blox Fruits เนี่ยจะถูกปิดตัวลงหรือเปล่านะคะน้องๆเพราะว่าของจริงเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า map Blox Fruits เนี่ยโดนฟ้องไปหลายครั้งนะคะกับการที่เอาชื่อเอาตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยมาใช้นั่นเอง ซึ่งก็มีข่าวหลุดมานะคะน้องๆว่ามีโมเดลนะคะที่เป็นตัวลูฟี่และนามิอยู่ในเกมเกมนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าโมเดลของเขาเนี่ยน่ารักแล้วก็สมจริงด้วยนะ และพี่แป้งก็คาดว่านะคะอีเวนต์วันพีซเนี่ยน่าจะเป็นการเก็บเวลคล้ายๆกับ map Blox Fruits หรือเปล่านะน้องๆเพราะว่ามันสามารถที่จะเลือกตัวละครเลือกอาวุธได้หรือเลือก skill ได้นั่นเองแถมก็ยังมีผลปีศาจอะไรแบบนี้ด้วยนะ ถ้ามันเป็นไปในตามที่รูปหลุดออกมาพี่แป้งว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเล่นแล้วก็สมจริงมากๆเลยค่ะ และกิมมิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าใครๆก็อยากขึ้นป้ายนี้นะคะน้องๆเพราะมันคือป้ายประกาศจับล่าค่าหัวนั่นเองนะคะน้องๆหากใครนะคะติด top serv เนี่ยจะได้ขึ้นใบประกาศค่าหัวด้วยนะบอกเลยนะคะน้องๆใครที่ค่าหัวแพงเนี่ยแสดงว่าคุณเก่งระดับ top serv แบบมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากขึ้นป้ายประกาศแบบนี้รอติดตามอีเวนต์นี้ได้เลยค่ะสำหรับวันพีซนะ และซีรีส์ที่สองนะคะที่หลุดออกมานั่นก็คือ Stranger Things นะคะน้องๆบอกเลยว่ามีใครเคยดูบ้างและก่อนหน้านี้นะคะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาเคยทำ map แยกเดี่ยวมาแล้วนะคะเป็นเวอร์ชั่นทั้งสอง map นะคะน้องๆไม่ว่าจะเป็นการดู teaser หนังนะคะ ตามหาของหรือจะเป็นการที่เราไปเล่นเกมมินิเกมต่างๆในห้างนะคะ ตอนนั้นก็มีให้รับของฟรีด้วยนะ ใครที่เคยทันนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะสำหรับอีเวนต์ Stranger Things นะคะน้องๆมีข่าวหลุดออกมาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะคะ แต่มันยังมีความคลาดเคลื่อนนะคะน้องๆว่ามันก็ยังมีความคลาดเคลื่อนนะคะน้องๆว่าเออจะมาจริงไหมอะไรแบบนี้พี่แป้งเลยไม่ได้ทำข่าวนะคะ เพราะเขายังมีการปรับโมเดลของตัวละครภายใน map อยู่นะคะ ก็คือยังสร้างอัปเดตเรื่อยๆนั่นเอง มีน้องๆคนไหนจำเดโมกอร์กอนได้บ้างคะที่มันเป็นโมเดลเก่าที่ตอนนั้นมันแจกของฟรีตอนนู้นเลยตอนนี้เขาอัปเดตนะคะ เปลี่ยนโมเดลใหม่ต้องรอติดตามแล้วแหละ และนอกจากนี้นะคะมันก็จะคล้ายๆกับวันพีซที่จะมีโมเดลที่เป็นตัวละครหลักภายในเกมหรือในซีรีส์มาด้วยนั่นเองนะคะ และเราเนี่ยจะต้องทำภารกิจด้วยนะคะ ในการไปตามหาอะไรต่างๆนะคะ ภายใน map นะคะน้องๆซึ่งจะเป็นแผนผังของโรงเรียนนั่นเอง ซึ่งถ้าใครเคยดูหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยน่าจะเดาออกอยู่แล้ว อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะน้องๆว่าจะมีภาพยนตร์ซีรีส์แอนิเมชันที่เข้ามาร่วมด้วยทั้งหมด หก เรื่องเนี่ยจะมีดังนี้ค่ะ เรื่องที่ หนึ่ง คือ One Piece ค่ะ เรื่องที่ สอง ก็คือ Stranger Things นะคะ และเรื่องที่ สาม นั่นก็คือการ์ตูน Ladybug นะคะที่เป็นแมลงเต่าทอง เรื่องที่ สี่ นั่นก็คือเรื่อง Wednesday นะคะ ใครเคยดูบ้าง และเรื่องที่ ห้า นะคะ จะบู๊ๆหน่อยก็คือเรื่อง Cobra Kai นะคะ และเรื่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรายการทีวีนะคะน้องๆคือ This is Cake นะคะ ก็คือรายการที่ให้คนมาทายว่าอันไหนคือเค้กอันไหนที่ไม่ใช่เค้กนั่นเอง บอกเลยว่าพี่แป้งชมนะคะ ตั้งตารอกับอีเวนต์แบบแบบนี้มากๆเลยนะคะ อยากเล่นและอยากเห็นว่า map One Piece เนี่ยมันจะสมจริงแค่ไหนนะคะ ซึ่งพี่แป้งบอกก่อนว่า map map นี้เนี่ยยังไม่เปิดตัวง่ายๆนะคะ เพราะตอนนี้ข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยมีแค่ One Piece และ Stranger Things เท่านั้นยังเหลืออีกตั้งเยอะนะคะน้องๆที่ยังไม่มีข่าวหลุดออกมา แน่นอนว่าอาจจะมาในช่วงกรกฎาหรือนานที่สุดอาจจะเป็นตุลาเลยก็ได้นะคะถ้าน้องคนไหนนะคะชอบพี่แป้งนะคะ มาเล่าเรื่องหรืออัปเดตข่าวให้น้องฟังนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แป้งแล้วกดไลค์ให้กันเยอะๆนะคะ และถ้าหากมีของฟรีมานะคะ พี่แป้งจะรีบมาอัปเดตให้น้องทำเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย